ครับผมสวัสดีครับพบกับบ่าวนุนะครับผม
เศร้าเห็ดดอก
เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวกันเร็วเร็วไอ้ตีเอายอดนะครับ ตอนนี้ก็คือพ่อครัวนะครับผม
<laughs> เอาแต่เจ้าแล้วข่อยบ่ได้
เออเดี๋ยวไอ้ทายให้มามามา โอ้ยเนาะ
เออถือกล้องให้น้องหน่อยนะจะได้มีประโยชน์นะคะเนี่ย
อืมน่านะ
เออ
นี่นะร่วมมือร่วม
จะได้มีประโยชน์นะครับ
ซอยกันทำมาหากินได้ไหม
ช่วยกัน แมนค่ะไลฟ์สดอยู่นู่นกล้องนึงนะคะ
มันเก่าคือบกดให้ไอ้เอากดให้แน่หมดปั๊ม
เอากดปุ่มแล้วเสียงขึ้นเสียงลงน่ะได้
อ่าปิ้ง
อ่า
ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นะครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบ่าวนุหลานลุงพลนะครับผมพี่
อ่า ร้านลุงพลค่ะ
ครับผม
บ้าเราด้วยนะครับ ผมโอเคนะครับ ผมตอนนี้นุกำลังทำกับข้าว
ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับบ่าวนุนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
มันคือมืดใช่ล่ะ
อันนี้ก็นี่เด้อครับ ผมบ่าวนุกำลังเฮ็ดกับข้าวโอ้ครับ ผมอันนี้มือท่านได้ล่างนะครับ เบิ่งสังเกตนะครับมือนะครับขี่มือนะครับของของน้ำพึ่งมาเลยครับ ผม <laughs>
นี่ครับ
อันนี้เป็นต้มยังนะหมวดเบิ่งดูข้างหลังอะ
ต้มปลาสองตัว
โอ้ต้มปลาป่นนะครับ ผมโอ้ต้มปลาต้มปลาเสลับเท่า โอ้เนาะ
เกียร์เลยวะ
อันนี้ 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 อันนี้กำลังแกะหอยอยู่ด้วยครับลุงเสือกำลังแกะหอย
มีเกียร์ไหมพ่อ
อันนี้หอยไปงมมาเมื่อกี้เห็นบ่ลุง
แม่น
เออแมนนะครับ อันนี้คือฝีมือลุงเสือกับบ่าวโจนะครับ ไป งมหอยมาเนี่ยกำลังกิมนะครับ อันนี้ใส่ใส่ลาบเท่าน้ำบ่ลุง
สลับเนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บแล้วก็เอออ้วนดี
อ้วนดีเนาะ
เป็นตาก้อยอยู่ได้เนาะ
มันมืด
ก้อยพร้อมเนาะ ใส่ลาบเท่าพร้อมก้อยพร้อม
มีเกลือเนาะ
โอ้ครับผมมันกำลังกิมหอยเด้อครับ
เบิ่งน้ำหันมีบ่
ไกลเนาะ
กำลังกิมหอยกิมหอย อันนี้เป็นฝีมือเพิ่นไปงมมาเด้อ อันนี้บ่ได้ตัวนะครับอันนี้ดีบ่อยู่ในคลิปเพิ่นไปงมหอยมา
หน่วยใหญ่ๆครับคุณน่ะ หอยจูบ
<laughs> เอ้าบัง
เป็นอย่างนั้น
ไปงมหอยจูบบ่ได้หอยเชอรี่บ่
เออไปงมหอยจูบได้หอยเชอหอยปังครับผม ไปงมหอยจูบได้หอยปังมาครับ
หอยปังมันน่ะ
เออ บอนเชอรี่ได้นี่หอยปังได้นี่ เออ
ไปบ่า
เฮานี่แหละว่าเฮาก็ได้ยินตัวเว้าอยู่ก็ได้เนาะว่าสร้างสอดเห็นนู่นเดี๋ยวนี้นะ นี่ครับพ่อลูกก็แบ่งหน้าที่กันทำเอาไหม เนี่ยพ่อพ่อลูกแบ่งหน้าที่กันทำกับข้าวนะ โอ้พ่อกำลังจิ้มหอย <laughs> ลูกกำลังหลับเท่าอยู่สันว่านุกินได้อยืนบ่ล่ะ อืม
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
อืม กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
อืมก็เป็น
สรุปแล้วคือต้องกิน
แม่น
โอเครู้เรียง นะครับ โอ้พ่อครัวนะครับ
ก็ใส่ตอนยังไงเราได้บัก เขียนี่
มะเขือ
เอาบ่อยากเอิ้นบักเขือเนาะอยากเอิ้นบักเขีย
<laughs> บะเกียดิ <laughs> นี่ครับ อันนี้เท่า เวลา
ตอนหน่อยพอบ่พอ
บ่น้อยดอก ข่าก็ซอยเด้อ ข่ากับตะไคร้
พอบ่บักเขือเลือกอีก
อันใด
พอแล้ว
ตั้งบนุ
เอา
ต้มอย่างแรกหอย
มาแล้วนะครับ
อัน อันอันกดให้เนี่ยหมดปาล์ม หมดปาล์มกดให้เนี่ยปุ่มสีเหลือง
สงสารแท้นอ
ใครมาเอ่ยโอ้โห
เออนั่นแหละ ครับผมตอนนี้คนกำลังสิมากินก้อยหอยด้วยครับว่าได้ยินได้ยินข่าวว่ามีก้อยหอยเฝ้ามากขนาดครับผมพากันนอนเว้นกับลูกอยู่บ้านครับเบิ่งว้าวใจเย็นลูกใจเย็น
มาแล้ว
ห
ใจเย็น
อดหอด
โอ้
หอด
ได้ยินว่ามีก้อยหอยเพิ่นเฝ้ามากขนาดนั่นวะครับผม
เลยไปหาลากโดดน้ำ
โอ้ซิ่งมากซิ่งมากครับ
ฮะ
คู่ใจคู่ใจ
ลากโดดน้ำขึ้นขึ้น
โจไปโดดน้ำพูนอยู่
น้ำมันขี่ไปหาพ่อนะ
เดี๋ยวตัวเวลา
มันบ่มีทั้ง
ขี่ไปหาพ่อนะมันมีทางขี่ไปอยู่ลูก
เออเอาเด้อน้ำมันเลย
แม่แตนจะมากินก้อยหอยนะครับวันนี้
น้ำมนต์ไปเรียกพ่อมากินข้าวด้วยนะครับ
ไม่ขี่ไปขี่ไปหาพ่อได้
มันขี่ไปได้น้ำมนต์อ่ะมันมีถนนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรงพี่โจ้มันจะมีทางไปถึงไปหาพี่โจ้เลยพี่โจ้
เมื่อย
ยืนอยู่โน่น
ทางมันยาก
ข้างเนี่ยข้างเนี่ย
โอ้ยยกล้อไปเลยน้ำมนต์เอ้ย กลัวอะไร อันเจ้ามายังก่อป่ะ เจ้าสิเมื่อบ่มือนี่ถามเนี่ย
อันคนที่ถามน่ะจะเป็นไผ
ผมนี่แหล้วครับ
สมาอย่างนี่สมาอย่างนี่เขามาเฮ็ดหน้ากันนะสมาอย่าง
เอา แล้วป้ามาหยัง
เพื่อนซ่านบ่มีบ่ฮะ
ตามป้ามาหยังกันสิมาคือกันกับป้าล่ะครับ
ฮะ เพื่อนซ่านลาดส่งบ่มีบ่
ป้าจะถามจังสั้นมีอยู่
มาหาบ่ถามน่ะคือคำถามคิดให้มันถูกต้อง
<laughs> เจ้าสิเมื่อย่ำใด ก็ถามเลยกัน
แล้วแต่ใจ
อ๋อโอเคไงแล้วว่าสันเถอะ
โดนแล้วแอดชิดโดนแล้ว
สิสวน บอกคนว่านี่มีแผนสิสวนเอาคนไปใส่เจ้าเด้
เอามันก็เป็นแผนของข่อยเลยนะ มันก็เป็นแผนของข่อยเจ้าย่ำใดเจ้าสิเมีย
ไปใส่บ่มีเมียมีลูกกูสิไปได้บ่
ว้า รู้จักชัยพลวิภาน้อยไปซะแล้ว
วันนี้ก็
อันนี้เมียยังนี่
แสบๆได้ปะ
ไม่แต่
ม่วงก็สว
สม
เป็นไหน
ว่าบักม่วงเฮือมกินกับแจ่วแซ่บก็เลยเมื่อเฮ็ดแจ่วให้เพิ่นน่ะยังบ่ทันได้กินอยู่เพิ่นว่า
เป็นไหนแสบบ่ ผู้เพิ่นอยากกินนะมาท่านไหนมากินอยู่
หืม
ป้ามากินก่อนโอ้ยเจ้าน่ะคักโพดดอก
เอ้ย
แอะว่าซั่นว่า อีหยัง
ได้ไง
ฮะ อันไหน
ตามกลุ่มเขาน่ะ
อ๋อเดี๋ยว เมื่อเบิ้งนะบ่จ้าอ่านกันเลยเนาะสู้เข้าใส่เสยวันนี้แหม่คอยละเงินหลายถืออยู่สองมืออันหมดปั๊ม เอาเอาเอาตำกุ้งมาไว้เพิ่นได้หั่นน่ะ
ไม่นี่ไม่นี่ผมซื้อให้ก็ได้มั้ย
ของมัน ของบอกคำหน่อย
อืม ของบักคำหน่อยอ๋อ
เอามากินกับพ่อ ไปข้าจะซื้อนะก็ซื้อดีแท้ก่อน
โอ้ตะไคร้เนี่ยสั่น
เดี๋ยวนี้ว่าง
ทำนี่
โอ้คือเป็นแต่แซ่บแล้วน้ำมนต์พี่กินด้วยดิโอ้เบิ่งตำกุ้งเพิ่นเป็นแต่แซ่บคือหยัง
โอ้แย่งของเด็กกินอีกแล้วแอดชิด
กินด้วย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 
ตำบักหุ่งผู้สาวได้หั่น
ฮะตำกุ้งผู้สาวบ่ แอบไปซื้อมาใช่ไหมแล้ว เอา
แม่เอามา หนูเอาหน่อย
ผู้ใดเนี่ย
<laughs> ของบ่าวหนู เอาแกให้แม่สิเบิ่งแหมมันเป็นจังไดหน้าตาแหม
หืม
โอ้เพิ่นถาเบิ่งอยู่แหม
ไปเบิ่งอยู่บ่
เออถ้าเบิ่งอยู่เป็นจังไดตำกุ้ง
นี่
เบิ่งเพิ่นเอาน้ำบัตรนี่
เดี๋ยวลงบานุบานุ
น้องโอมมี น้องโอม น้องโอมอยู่ไหน น้องโอมน้องโอมไม่รู้นะครับ
นี่นะครับ
ป้าน่ารักมาสันะ
ใส่พริกมีจี้เอาบ่พ่อหรือใส่พริกผงเอา
ลาบเท่าก้อยหอยตำกุ้งโอ้ย
อะไรใส่พริกผงเอาบ่
ลาบเทานะครับ
ยั่วยั่วน้ำลายมาสันว่ามาเด้อครับ เป็นตาแซ่บคืออย่างนี้เพิ่นแต่ละอย่างแต่ละแนวเพิ่น
ต้องแบบแบบแห้งๆกันมาเนาะ
ครับใส่น้ำปนนะ
อ๋อ
ปนในน้ำอะไรยังไง
อย่าบอกนะว่าเจ้าขึ้นไล่ป่ะ
ลวกเลย
ขึ้นไล่อีหลี โอ้ วันนี้บาทนี่ผมว่าจะขึ้นได้ยี่สิบนาทีหนึ่งแหมเกินไปโพดหัวหน้า
จักมือ ไม่ได้คืนไล่จักมือแล้ว
ใส่สิ
เกินไปโพดหัวหน้า
นี่บานุ
เอา ใช่
ทำเสร็จแล้วนะครับเครื่องนะครับเครื่องก็จะมี
ไม่ไผเบิ่งเลย
ครับผมตอนนี้ป้าขึ้นไล่แล้วเด้อครับผมไปเบิ่งพะแนนเหลียตวนเพิ่นครับ
มี มะเขือนะครับมีมะเขือแล้วก็มีถั่วนะครับมีข่าตะไคร้นะครับ
ไม่ไผเบิ่งเลยไผเปิดศาสตร์เหรอ
แช่น้ำไม่เฉยๆนะครับเวลาใส่ก็จะใส่
ผมก็ไถนาอยู่ตรงนู้นนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนทำตอนปรุงนะครับ
อีหยังก่อน นี่บ่
บ่บอก
แช่น้ำไว้ซื้อบ่ ป้าถูก
เขาแช่ไปซื่อๆแล้วฮะ
ถ่ายคลิปให้เราบ่
นานะครับ
เอาวางสีได้บ่หนู
ฮะ
นู่นนะครับนู่นเห็นไหม
ว่าอย่างท่านละว่าอย่างอยู่
ค่ะคุณกันนิกาสวัสดีค่ะ
เงาไหมครับ
ใส่มาปลานะหมอปลาปน
ไก่ไป นี่เด้
ปลาต้ม
โอ้ต่อไปนุขั้นตอนต่อไปนุจะป่นปลานะครับ
เอาถ้วยมานะ
เอานี่
กับน้องน้ำมนต์นะครับ
ใส่ถ้วย
อะ
ถ้วยใส่นุ
นี่
บ่มี
น้ำมนต์ต้องตัดผมแล้วนะครับธันวาแล้ว
เอา มีเหลืออยู่ใบหนึ่งเอา
ใช่แล้ว สั่งตำให้น้ำมนต์โอ้โห
นุเอา ปลาแต่เบิ่งนุเป็นเดือดแท้แท้
กินน้ำแหน่
นี
กิน่น้ำแหน่
สุดจัด
ปลาตัวเป็นแท้ทุกคนนะ
เมนูนี้
มาร่วมคนเดียว
กินผู้เดียวเลยวะ
เมนู
กินน้ำแหน
ให้อาย
่
ให้อายถุงหนึ่ง
กิน
สุดจัดนี
นี่
สุด่จัดโอ้ ผู้สาวงามอ่าน้ำมนต์สาวสวยไหมที่อยู่ร้านอ่ะเดี๋ยวพี่จะได้ไปอุดหนุนด้วย
อะไรนะลูก อุ้ยเขาจะสวยเด้อ
แม่นบ่
เออ
กระบอกเจ้าแล้วยังวะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับป้ากลับเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวจะพาลุงไปซื้อนะครับผม
อันนี้ก็ได้
สวัสดีสองร้อยหกสิบแปดท่านนะจ๊ะ
คันข่อยไปซื้อนั่น ได้กินฟรีคันข่อยไปนะ
มีกุ้งไหมเนี่ย หรือมีแต่ปู
คันข่อยไปได้กินฟรีบอกโลด
น่าจะรวม
แม่นบ่นุ
ฮะ
มีปู มีหอยมี
แม่นแล้วเนาะ
อันนี้กำลังแกะกลางนะครับมันสิอ่าบ่าวนุจะป่นปลาใส่เทานะครับผม
ปลาหมึก มีข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวให้น้องทานนะครับ
ป่นปลาใส่ลาบเท่านะครับผม ใส่ลาบเพิ่นจิ้มหอยเพิ่นเอาไปบ้างไปใส่ละโอ้ผุนเด้โอ้จิ้มหอย
โอ้
นี่ครับหอยได้เยอะแล้วนะครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปลายด้วยพี่น้องเด้อ
เอาแต่เนื้อนะครับไม่เอาก้างนะครับ
มีกินอะไรลูก โอ้ มีคนเดียวเลยเหรอ
กินดีๆล่ะเทถิ่มลงสระ
เทาออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม
เอาไปน้ำนะ
บัว
กิน
เอาเร็วๆอย่าบอกยาก
โอ้ นี่ครับโอ้เป็นจังสี่เด้อลาบเท่า ฝีมือจานนุนะครับผม เซฟนุนะครับผม
นะ
พ่อครัวหัวหยองนะครับ
เสียบโน่บ่
<laughs> นี่ครับหน้าตาลาบเท่านะครับ ลาบเท่าเดี๋ยวก้อยหอยป่ะนี่แล้วก้อยหอยนะครับ
หอยบ่ก้อย
ได้กับตาก่อย
ก้อย
ข้าวเท่า
ก้อยอยู่บ่
ก้อยบ่ลุง
แล้วแต่
อ่า
บานุ
บ่แต่เบานุ อ๋อบ่ให้ป้ากินบ่
แล้วก็
เพิ่นอิ่มเดียวบ่
กินซอยกันแป๊บนึง แป๊บเดียว
มาจากช่องที่อีกแล้ว โอ
โอ้ยเนาะพากันไปก็คักรถ
้
โอเค
มีส่วนเนาะ
อืม น้ำ
ใช่แล้วบ่
น้ำปลาเครื่องรถ
ชิมเบิ่ง
น้ำปลาครึ่งคันรถนะครับ
ชอบ
อืม
บ่ห้อยต้นบ่ห้อยน่ะ
ต้มแล้ว
บอก มาจากชิดมาหาน้องน้ำมนต์ชวนโอมมาด้วยนะครับอาจารย์
เป็นยังไง โอเคป่ะ
เป็นไงฝีมือลูกชายเจ้าแซ่บบ่
ครับครับ
โอ้แซ่บคักว่าซั่นว่าโอ้เพิ่นย่องกินเพิ่นย่องลูกชายเพิ่น
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไล่ไปหาลุงพลมากินข้าวบ้านนี้
มาแม่ไปเอิญมาแม่
โทรไหม
นั่งดีๆแน่ป้าว่าสั่น
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาอย่าต้องจีนะเรียกเข้า
นี่นะครับ
ไม่
น้ำมัน
มา
คือเห็นป้านั่งว่ะ
บอกไปกินข้าวเที่ยงวะสิ